เป็นงานนิทรรศการไวโอลินที่ฝากประชาสัมพันธ์ แล้วก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปวิดีโอ เพื่อชื่นชมผลงานได้ แค่ไม่ใช่แฟลชก็พอแล้ว ทางเจ้าของงานบอก มีไวโอลินเก่า จนไปถึง Stradivari ตัวที่โด่งดังและมีโกนารีด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ โกนารีเดลเจซู Stradivari เป็นงานสะสมของท่าน Count Cozio แห่งซาราบัว และนักสะสมส่วนตัวอีกหลายๆท่าน ที่เข้าร่วมงาน